ดินเสียดินโทรมข้าวดีดวัชพืชเยอะดูทางนี้
จะสอนข้าวเยอะนี่ไงข้าวก็ติดเม็ดแน่นอน
อันนี้ข้าวดีด ทั้งแปลงบ้านเท่าไหร่พี่23ใช่ไหม
อันนี้22 ไร่ของที่บ้านอันนี้ของป้าที่ปล่อยให้เช่าอีก3 ไร่
3 ไร่ แล้วก็แปลงที่ของ6-8 ไร่
8 ไร่33 ไร่
33 ไร่คือข้าวดีดทั้งสองแปลงเลยใช่ไหมพี่
ใช่
แต่รอบนี้ ยืนยันว่าลดลง สัก80ถึงไหม
ถึง
80% นะที่มันหายไป เอาละครับ เดี๋ยว มาดูอีกทีตอนออกพงแต่ตอนนี้ออกรวงแล้ว พอออกรวงแล้วหมายเรื่องเพ่หมดนะ โอ้โห
ก็ดูเอาภาพที่ถ่ายให้เห็นก็ดูเอากันแล้วกันจะหาว่าเราพูด
<laughs> เนี่ย
ไม่จริง
ไอ้แปลงเนี่ยที่ว่า
อันนี้มันนาเราโดยตรง
ไอ้แปลงที่ว่าพี่แฟนพี่พานักเรียนมาดูวันนั้นอ่ะ
ใช่ นิตยา
พี่นิตยาพามาดู โอ้โห อันนี้แก้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคือหมักไอตัวเทนเดอร์ก่อน
ใช่
แล้วก็มาซัดเลสลาวา
ซัดเลนลาวาฉีดกิ่งทองก่อนคุมเลนก่อนหวานฉีดไปเที่ยวหนึ่ง
โอ้โหปึกเลย
เนี่ยแล้วก็ พอหวานเสร็จ ได้อีก15 วันก็มาฉีดรอบที่สี่ รอบที่สี่ก่อนใส่ปุ๋ยก่อนใส่เลส นี่จะฉีดรอบที่ห้าเนี่ยร้อยให้ก้มก่อน
<laughs>
ไม่กล้าฉีด
กำลังออกเลยกำลังตากดอก
ใช่ ล้างตากดอก
โอ้โหเนี่ย ชัดเจนโอ้พี่ต้นใช้ครบโดสเลยนะสี่สหายเลยนี่วะ
ไอ้นี่ด้วยอะอะไรทานสปีด
ทามสปีดโอ้โหว่าแล้ว
ด้วย
ทามสปีดด้วยครบโดสเลย นี่เห็นไหมนี่คืออันเนี้ยแก้ตั้งแต่เริ่มต้นมันเห็นไงพี่มันเห็นเลยตั้งแต่เขาดีดก็ร่วงลงดินพี่มันต้องแก้ที่ดินนั่นแหละ
ใช่ มันต้องแก้ที่ดินก่อนเราต้องหมักให้ย่อยสลายไปก่อนทางให้ดีอ่ะเราต้องทำอย่างนี้ก่อนเราวิทน้ำแช่ ให้มันตั้งหน่อหน่อยนึง แล้วเราถ้าเรามีเวลา เองนะเราก็เอาลูกจิ้มมาจิ้มจิ้มในตังมาลาบแล้วก็ย่อย พอจิ้มทำลาบแล้วก็ย่อย อันนั้นน่ะผมว่าจะได้ผลเยอะ
อันนี้ขนาดหมักน้ำไม่นิ่งเลยนะยังได้
อันนี้น้ำเยอะฝน
70-80% เลยนะเนี่ย
ตกแทบทุกวันที่หมัก
แต่ไอ้แปลง8 ไร่เนี่ยมันนิ่งไง
อันนั้นน่ะนิ่งอันนั้นมันไม่น้ำไม่ฝนไม่ตกน้ำนิ่งอยู่งั้นเลยแล้วไม่ได้เอาอะไรไปกวนด้วย
ถึงได้หายไปขนาดนั้นไง
หายไปเยอะแบบแปลงนั้นน่ะโคตรข้าวดีด
กับ 8 ไร่เหลือ2
ทั้ง
เกียน 50 อ่ะ
8 ไร่นั้นนะมีทั้งข้าวดีดยากอกก ผักปอด แล้วก็อะไรอะไรนะไอ้หนวดปลาดุกอ่ะ
หนวดปลาดุก
โอ้โหนั่นกินเรียบ ในข้าว2 เกียน50ได้เกี่ยวไป
<laughs> ไปออกไปดูด้วย
ไม่ออกไปดูเลยผม
หน้านี้ต้องออกไปดูนะแต่หน้านี้คนละเรื่องกับหน้าที่แล้วนะ
โอ้โห
คนละเรื่องคนละเรื่อง
สวยกว่ากันเยอะ
เออนี่ละ